ยฝูงมูลนิดหน่อยๆเวลานี้สิสั่งการ
ละขอวันทาแฟนทุกคำที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพอ สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกะลายล้นมาห้องกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นา องค์อินทราคือนามขา และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างฟ้ากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังโมโห มดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือนี้เกิดเหตุแท้มาเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุหยังบนสอนของเขาละท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้มืดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
ถูกต้องอินเบิดบุญแล้ว
เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย ทั้งโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์อิน
นั่นแหละพระองค์ <laughs> บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมา และนางอัคคี ได้ทำพิธีขอลูกกับพอ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอให้พวกเจ้าลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างก็ไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางเป็นคนใจร้าย ใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะพระองค์เสด็จลงไปอยู่บ่เพคะ
พอสิให้พวกเจ้าไปเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกันลูก
ว่าไปเกิดอยู่เมืองยักษ์ไปได้บ่เพคะพระองค์
เวรกรรมของพวกเจ้า มันยังบ่จบสิ้น <laughs>
อันขอเดชะพระเจ้าค่ะ
มีอะไรเหรอ
หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นไก่ได้ไหมคะ
ทำไม ทำไมเจ้าถึงจะเกิดเป็นไก่ฮะ
เอาก็ก็ก็เป็นไก่มันดีค่ะ
ดีแบบไหน
เซิงแม่ก็ได้เซิงลูกก็ได้ อยากเซิงตัวไหนเซิงเลย
ไม่ต้องรีบไปเกิด เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาเองกลับบ้าน
ทำไม กลับไปที่ไหนคะ
ลพบุรี เพราะว่าหน้ามึงเหมือนลิงมาก
หรอ
<laughs> เทพธิดารัตนพรเหรอ
ว่าไงคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์ไหม
โบค่ะ
ทำไมล่ะ
โอ้ว่าพิษไปอยู่จ้ะ
แล้วเจ้า อยากลงไปเกิดอยู่ที่ไหนล่ะฮะ
ไปสิงห์บุรีดีกว่าจ้ะ
ทำไมอ่ะเจ้าถึงอยากเกิดอยู่สิงห์บุรี
มีแต่คนตาหักตาแพงจ้ะ
แต่พ่อว่า ยุงเยอะชิบหายเลย และที่สำและที่สำคัญนะลูก เหม็นเหม็น
พ่อกันใช้บ่อาบน้ำ
สรุปแล้วอยากเกิดไหม
เกิดจ้ะ
คิดถึงแม่หน่อยไหมลูก
คิดฮอดจ้ะ
อ่า อ่ะพอขอให้พวกเจ้าโชคดีกันแล้วกันส่วนพอนี่ไปกินฝ่าทลายโจรก่อนเด้อ เป็นไข่
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากอีกหนึ่งศิลปินพระเอกหนุ่ม ฝากไปด้วยความหักความเมตตา นี่คือพระเอกหนุ่มต้นวิมลชัย
ขอบคุณแม่นิดขอบคุณพี่เปิ้ลขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีครับ ริมเดอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเหลืองจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คอ สวีทกันหวานมันอีออ บอกแค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมองยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา แล้วเจอจังจัง เห็นเขานั่งกอดเจ้า อายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลี้ยงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย ลูกเงินฟอดน้ำกันครับ ลมบอยบอยเมื่อตลอดก่อนตะวันตก เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกัน สำคัญแต่วันนี้เราลอยค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่เลิงจานบอกเคยขาดรักหวานแต่ทำไมเธอแลน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำตะแกงเลิกกันได้ทานน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำตะแกงเลิกกันได้ทานน้ำกวางใหญ่ใจคนหัวหัวเราเด้อน้ำแข็งเลยมองเขาใหญ่คอยพี่มาคอยเขาช่วยไว้ผู้เดียวคือไอ้คนใจฝ่ายจึงใช้พ่อหูอยู่เขาบอกเขาหูว่าจบแล้วหักเอาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลิกจานได้สาบานตัวกันนอนองคนใจหมองแต่ว่าร้อยให้จบให้พี่ใส่ใจของไอ้ข้างแน่น้ำลายกับแก่คนแค่แม่เฮา เขาควงกันดูตะวันตกดินไอ้หนาวตาดินดินแก่งเห็นเขากอดกัน อยากพูดหาดสายลมที่ไอ้สายตาคู่นั้นเขากินดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกลางใจ แก่งเรื่องการเข้ามาเริ่มใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูคืนเห็นภาพบาดสาวบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้เมื่อนั่งซึมหาดสายเดียวได้น้อยใจ คนเคยรักกันเคียงไกลคนเคยรักกันเคียงไกลทันใจมองพวกแก้วแดงทีแกงเรื่องจานบ่เคยจำจีจำจีว่าจำจีจำจีเอาเจ้าจีเจ้าจีมันคู่กันแขนขาสั่นใจอ้ายอ่อนแดงเหนือแห้งแพงสัญญาหักไว้แกงเรื่องจานบ่เคยสาบานไว้ พวกเขามาสั่งหักใจแค่นอ น้องเอ้ย